ครับอ่ะมากันถึงข่าวนี้ถือว่าเป็นเรื่องระดับประเทศนะ
ใช่
คุณรู้อยู่แล้วว่าการเกณฑ์ทหารของทางเกาหลีใต้เนี่ยนะฮะคือเขาต้องตรงเป๊ะถูกต้องไหมไม่ว่าคุณจะดังขนาดไหนคุณจะสร้างประโยชน์ขนาดไหนไม่ได้ยังไงคุณต้องเกณฑ์ทหาร
ค่ะ อืมถูก ค่ะ อืม ถ้าเกิดว่านอกจากว่าเป็นนักกีฬาอันนี้ได้รับการยกเว้น
อ่ะ นะครับแต่ตอนนี้เองตอนนี้เขามีการทำโพลนะครับโดย Dispatch นะครับเขาทำโพลหัวข้อคือการทำคุณประโยชน์ให้กับสังคมแทนที่จะต้องไปเกณฑ์ทหาร
อืม ค่ะ
เป็น special เลยของวง BTS ว่าควรหรือไม่ควรครับ
อืม
ลองฟังดูนะ ทางการเกาหลีใต้นะครับและกระทรวงกลาโหมได้ประชุมกันเลยนะฮะถึงเรื่องของการผ่อนผันการเกณฑ์ทหารของสมาชิกวง BTS เนื่องจากทางวงเนี่ยได้สร้างคุณประโยชน์มากมายให้กับประเทศเกาหลีใต้อย่างที่พวกเรารู้กันนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับการเผยแพร่วัฒนธรรมป๊อปร่วมสมัยให้เป็นที่รู้จักทั่วโลกแต่ในตอนนี้ก็ยังไม่มีข้อสรุปที่ชัดเจนนะครับในเรื่องของการผ่อนผันแต่เรามาฟังโพลดีกว่าว่าโพลเนี่ย เขาคิดอย่างไรสำนักข่าว Dispatch นะครับจับมือกับ สำนักวิจัยออนไลน์อันดับหนึ่งของเกาหลีใต้ที่ชื่อว่า Macromill Embrain นะครับที่ทำการสอบถามในหัวข้อความคิดเห็นเกี่ยวกับ การที่ทำคุณประโยชน์ให้กับสังคมแทนการเกณฑ์ทหารของ BTS แบบสอบถามนี้นะครับได้ทำการสอบถามกับชาวเกาหลีใต้ที่มีอายุระหว่าง 14 ปีถึง 59 ปีจำนวนทั้งหมด 1,000 คนนะครับโดยมีผู้ตอบแบบสอบถามจำนวนถึง 95% เนี่ยเห็นด้วยนะครับกับการโปรโมทวัฒนธรรมเกาหลีและการสร้างเกียรติคุณให้กับประเทศบ้านเกิดนั่นถือว่าเป็นการรับใช้ชาติแล้ว
อืม
หนึ่งแล้วนะ ส่วนผู้ที่ตอบแบบสอบถามจำนวน 58% นะครับเลือกให้ BTS เป็นตัวแทนในการโปรโมทวัฒนธรรมเกาหลีและเป็นกลุ่มศิลปินที่สร้างเกียรติคุณให้กับเกาหลีใต้อย่างสูงผ่านผลงานเพลงนะครับ 3 นะฮะส่วนผู้ที่ทำออกแบบเนี่ยการสอบถามในครั้งนี้จำนวนนะครับถึง 78% เห็นด้วยว่าวง BTS ถือว่าเป็นข้อยกเว้น นะฮะถือว่าเป็นข้อยกเว้นได้เลยนะที่ไม่ต้องเกณฑ์ทหารนะครับและ สามารถที่จะเผยแพร่วัฒนธรรมเกาหลีร่วมสมัยด้วยการโปรโมทวัฒนธรรมทั้งในประเทศและต่างประเทศต่อไปก็คือเห็นด้วยกับการที่ไม่ต้องมาเกณฑ์ทหารนั่นเองแต่อย่างไรก็ตามก็ยังมีชาวเกาหลีใต้จำนวนไม่น้อยนะครับที่ไม่เข้าใจนะฮะในเรื่องนี้รวมถึงเขาบอกว่าถ้าอย่างนั้นนะฮะรัฐบาลเองเนี่ยควรจะมีเกณฑ์ที่มันชัดเจนนะครับผมว่าอ่ะถ้าอย่างข้อยกเว้นคุณจะมีอะไรกันบ้างนะฮะอ่ะตอนนี้ก็ยังไม่มีความชัดเจนเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับเดี๋ยวเรารอกันต่อไปนะครับว่า ตกลงจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือเปล่าครับ
ก็ย้ำว่ายังเป็นโพลอยู่นะคะ
เดี๋ยวรอดูเลย ใช่ ใช่